ก็ขอเจริญพรคุณญาติคุณโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ วันนี้นั่งอยู่ที่ริมน้ำยามเย็นนะ บรรยากาศเย็นในช่วงตอนเย็นนะ แต่ตอนกลางวันร้อนมากนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ว่าอยู่ริมห้วยนะ ห้วยหนองคลองบึงมันก็ชุ่มชื่น เย็นฉ่ำประมาณนี้แหละนะ สมัยเมื่อก่อนนี้จะมีบัวนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีบัวนะ ไม่รู้ว่ามันไม่เกิดแล้วหรือว่าเป็นเพราะอะไรนะ เป็นเพราะว่าความเค็มหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะน้ำตรงนี้นั้นเค็มมากนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะ อันนี้ก็เป็นสะพานนะ สะพานข้ามคลองนะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านเก่านะ เมื่อก่อนนะ ตรงที่ว่างๆอยู่ตรงนี้นะ ว่างๆอยู่ เป็นบ้านนะ สมัยเมื่อก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามอดีตแล้วก็กาลเวลาที่ผ่านมานะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย วันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมนะ วัฒนธรรมหรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีนะ ของเรานะ ชาวพุทธแล้วก็ชาวไทยนะ แต่ละพื้นที่ที่ว่ามีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมที่ว่าสวยงามนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ณ ตอนนี้ปัจจุบันนี้มันก็เริ่มที่ว่าจะหายไปนะ เดี๋ยวอย่างนั้นก็หายไป อย่างนี้ก็หายไป หายไปทีละเล็กทีละน้อยนะ ก็เพราะว่าทุกวันนี้โลกมันมาพัฒนาขึ้นไปนะ ไปสู่ความเจริญแบบว่ามันเป็นยุคใหม่แล้วนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเด็กวัยรุ่นก็เลยทิ้งขนบธรรมเนียมประเพณีนะ บางสิ่งบางอย่างก็สูญหายไปนะ คุณญาติคุณโยมนี่มันเป็นแบบนี้ทุกวันนี้ สิ่งที่ว่าหายไปนะ จมดินจมดอนไปนี่เยอะแยะ สิ่งที่ว่าเคยผู้เฒ่าผู้แก่นะ พากันปฏิบัติมาแล้วก็รักษามานะ ไม่ว่าจะเป็นวันตรุษนะ สงกรานต์ ก่อนจะถึงสงกรานต์ก็มีวันตรุษนะ หนุ่มสาวก็มาก่อฟืนก่อไฟร้องเพลงนะ เล่นกีฬากันบ้างนะ ตามหมู่บ้านนะ ก็เป็นแบบนี้นะ สมัยเมื่อก่อนที่ว่ายังไม่มีไฟฟ้าเข้ามานะ หลังจากที่มีไฟฟ้าเข้ามาแล้ว อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปนะ ตามกาลเวลานะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย แล้วก็คนไทยนะ คนไทยเรานี้นะ มันจะต้องศึกษานะ ไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี หรือว่าจะเป็นสินค้าของเรานะ ที่ว่านำออกนะ จะเป็นพวกประเภทอุปโภคบริโภคก็ตามนะ ทุกวันนี้คนปล่อยปละละเลย คนไม่ได้ดูแลนะ สมัยนี้นะ ไปดูได้เลยว่าอาหารนะ ที่ว่าบริโภคนั้นมันเป็นของไทยนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เป็นของไทยนะ มะหมี่นี่ก็เป็นของไทยนะ แล้วไปเปิดดูสิว่ามีไทยเป็นเจ้าของหรือไม่ ไม่มีนะ ต่างชาติเอาไปหมดแล้วนะ แล้วก็ไปจดเป็นลิขสิทธิ์ไปหมดแล้ว เป็นที่เรียบร้อยนะ เป็นของเขาอะไรหลายอย่างนะ ยังมีขนมข้าวเกรียบนี่ก็ใช่นะ ข้าวเกรียบนี่สมัยเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นแผ่นใหญ่ๆนะ สมัยนี้เขาเอาไปอัดแท่งเป็นแท่งเล็กๆนะ ใส่ลงไปในซองนะ แล้วก็ดังด้วยนะตอนนี้ มันเป็นไปแล้วเป็นแบบนั้น แล้วก็มีลิขสิทธิ์เป็นของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็ไม่ต้องบอกยี่ห้อนะ ไปหาดูเอานะ แล้วก็ยังมีมากมายอีกหลายอย่างนะ แล้วก็แม้แต่ทองหยิบทองหยอดนะ ตอนนี้ก็สงสัยจะไปแล้วมั้งนะ คงจะไปแล้วแหละนะ ทองหยิบทองหยอด เพราะฉะนั้นเราจะจึงเหลือข้าวต้มขนมจีนแล้วก็ข้าวหลามนะ อันนี้ก็คือว่าต่างชาติมันยังทำไม่เป็นนะ ต่อไปก็ไม่แน่นะ ขนมจีนหรือว่าขนมจีนไปแล้วก็ไม่รู้นะ อันนี้คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย มันไปเป็นของคนอื่นเขาหมดแล้วนะ โดยที่ว่าเป็นของไทยนะ แท้ๆนะ ข้าวโป่ง ข้าวโป่งที่ว่ามันเป็นแผ่นใหญ่ๆนะ เอามาปั้นแล้วก็มาย่างไฟ ย่างไฟแล้วมันก็พอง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  เดี๋ยวนี้มันก็เขาย่อลงมาให้มันเล็กนะ แล้วก็อยู่ในถุงนะ แล้วก็ขายไป มีเจ้าของหมดแล้วนะ มาหมี่ มาหมี่ไม่ว่าจะเป็นหมี่หรือว่าเป็นมาหมี่นะ ทั้งแห้งทั้งน้ำนะ เป็นของไทย ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะ ไปเป็นธุรกิจของต่างชาติเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราจะทำอะไรก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่ามันไปทับสลับซับซ้อนกับลิขสิทธิ์ของเขานะ อันนี้น่าเสียดายนะ แล้วก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างนะ ถ้าเราไม่รีบที่ว่าจะรักษาเอาไว้อนุรักษ์เอาไว้ มันก็จะไหลไปแบบนี้แหละนะ มันไม่ได้ไหลอยู่ในประเทศไทยเรานะ ไม่ได้ไหลอยู่ในประชุมชนของเรานะ อันนี้มันก็คือว่ามันก็จะไหลออกนอกประเทศนะ มันก็ไป มันก็หมุนเวียนไปรอบโลก ทั้งๆที่ว่ามันเป็นสินค้าของไทย เป็นอาหารของไทยนะ คุณญาติคุณโยมนี่ ทุกวันนี้เพราะว่าคนไม่สนใจนะ หรือว่าคนไม่สอนไม่ฝึกนะ เอาแหละนะ อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะ เด็กที่ว่ามีความสนใจในเรื่องนี้นะ แล้วก็ฝึกนะ อบรมนะ ให้รู้เกี่ยวกับเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะ สิ่งที่ว่ามันเป็นมีคุณค่าในทางโภชนาการนะ อาหารของไทยนะ อันนี้ควรฝึกควรสอนนะ ผัดแบบนี้นะ ผัดหมี่ทำแบบนี้ทำแบบไหนนะ เด็กทุกวันนี้ทำอะไรไม่เป็นนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย หุงข้าวก็หุงไม่เป็นนะ ขนาดหม้อไฟฟ้าหุงง่ายๆ ยังหุงไม่เป็นนะ ยังแฉะบ้างดิบบ้างนะ ไหม้บ้าง สมัยเรานี้หุงข้าวนะ เตาฟืนเตาถ่านนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหุงยากก็เตาแกบนะ คือว่าไม่มีฟืนนะ มีแกบนะ แกบเป็นเชื้อเพลิงอะไรแบบนี้ อันนี้ก็หุงยากนะ นี่เรายังทำได้ เรายังผ่านมา แต่เด็กทุกวันนี้สบายนะ อะไรก็สบายหมด ไม่ต้องหาฟืนมาใช้นะ จะ น้ำร้อนนะชงนมชงกาแฟก็แป๊บเดียวนะเสียบปลั๊กแป๊บเดียวก็สุกแป๊บเดียวก็เสร็จนะหรือว่าทำไม่ได้เลยนะแม้แต่จะต้มน้ำร้อนนะหุงข้าวนี้ไม่ได้นะขับรถออกไปข้างนอกแล้วก็ไปซื้อมานะทุกอย่างทุกวันนี้ซื้อนะ ซื้อเขาใช้นะเพราะว่าทำไม่เป็นนะก็จะทำยังไงได้ ตอนนี้ก็คือว่าสินค้าของไทยที่ว่าอุปโภคบริโภคอยู่นะต่างชาติเอาไปทำหมดแล้วต่างชาติทำเป็นหมดแล้วแต่ว่าลูกหลานเรานะคนไทยแท้ๆนะ ทำสิ่งเหล่านี้ตอนนี้ไม่เป็นนะทำไม่เป็นในส่วนมากนะทุกวันนี้ก็ติดเกมกันละงอมละแงมละหงอละแหงคุณย่าคุณโยมทั้งหลายใช้ไปไหนมาไหนก็ไม่อยากจะลุกนะ ใช้ทีสองทีเนี่ยไม่ลุกอ่ะเดี๋ยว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 นะแล้วก็วุ่นวี่วุ่นวายนะอยู่กับทรัพย์สินที่ว่าจะต้องใช้จ่ายอยู่กับเงินนะกับทรัพย์นะที่ว่าจะต้องไปเสียเป็นรายเดือนบ้างเป็นรายวันบ้างนะไหนจะตัวเราบ้างไหนจะลูกบ้างนะไอตัวเราก็ทำงานนะแล้วก็ต้องมาเผื่อแผ่นะลูกด้วยนะหลานด้วยนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายแต่ว่าลูกยังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ก็คือใช้ได้อย่างเดียวนะเรียนก็ยังเรียนไม่จบนะ ตอนนี้ เราก็รอไปนะรอจนกว่าเด็กพวกนี้นะจะเติบโตแล้วก็ทำมาหาเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็เลี้ยงตัวเราไปด้วยนะทุกวันนี้ เมื่อมันมีอะไรที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนะเราก็จะต้องตั้งหลักนะตั้งตัวให้ทันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับสังคมสมัยใหม่ยุคไฮเทคนี้นะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายมีลูกมีหลานก็อย่าปล่อยปละละเลยนะแล้วก็จะเสียใจในภายหลังไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่แต่ว่าต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในที่จองจำนะเรือนจำนะหรือว่าเป็นคนพิกลพิการไปหรือว่าเป็นคนติดยาไปนะ อย่างนี้นะจะเสียใจในภายหลังหรือไม่ก็อาจจะหนักไปกว่านั้นก็คือว่า เสียชีวิตไปนะด้วยอุบัติเหตุใดๆก็ดีนะ ที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดหรือว่า สิ่งที่ว่า มันไม่ดีนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะเมานะเมาแล้วก็ขับนะรถชนตายนะหรือว่าหลอนแล้วก็ปีนเสาไฟแล้วก็กระโดดลงมาเองโดยที่ว่าไม่ต้องมีใครเชิญอะไรแบบนี้แหละนะคุณย่าคุณโยมนี่มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นรักลูกให้ถูกทางนะรักงัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะตีถ้ามันไม่จำมาตีนะ ตีแต่ทุกวันนี้ก็คืออย่าไปตีทิ้งนะเขาเรียกว่าตีสั่งตีสอนค่อยๆ ประนีประนอมนะเข้าไปนะถ้าดื้อมากก็โดนไม้เรียวนะสมัยเมื่อก่อนนี้โดนประจำนะไม้เรียวนี้ สมัยนี้ไม่มีนะ ก็คือดุด่าว่าแต่ปากนะเด็กพวกนี้ฉลาดแต่บางคนนะมัน มึนนะมันดื้อนะ ตลอดเวลาเผลอไม่ได้นะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะ อาตมาภาพก็ขอเจริญพร